โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม rov มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม rov มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม rov ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม rov และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ แอท เมโลท็อปอัพ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย
Sit back and watch the fireworks.
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิว skin ของ Violet กันนะ เป็น skin ระดับ Esteem กันเลย ก็ถ้าใครสนใจก็ไปหาในกิจกรรมได้นะครับ เดี๋ยวนี้มารีวิว skin Violet อันนี้ให้ทุกคนดูกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับ ก็เข้ามาดูตัวเกมกันเนาะ ก็สำหรับ skin Violet skin นี้ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่น Violet เท่าไหร่ <laughs> นานๆจะเอาหยิบไวโอมาเล่นสักครั้งหนึ่งก็ มาดูฝีมือแล้วกันเนาะ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว อาจจะเล่นแบบแย่ๆหน่อย ตอนแรกก็ฝึกๆเล่นอยู่เหมือนกัน
This is going to be hot, hot,
<laughs> เห็น skin สวยอะส่วนใหญ่
hot.
skin นางสวยมากเลยของ Violet จริง โอเค เดี๋ยวเข้ามาในตัวเกมกันเนาะ ก็มาคนเดียวเลยฮะ คนอื่นไปไหนหมด โอเค เป็น carry เลนล่างคนเดียว ในทีม <laughs> อ๋อ ไอตอนยิงก็จะเป็นแบบ ลำแสงสีชมพู
Burn, baby, burn.
โอเคนะ อ่ะ level up ซะแล้ว ฮะ หรอ พอพอไม่มีนี่เหรอ ไม่มี sup อยู่ level up เร็วหรอ เกี่ยวไหมเนี่ย อือ อือ โอเค อ่ะกิ้งออกมาแล้วยิงนกแล้ว อื้อ อื้อ
I'll set the world ablaze.
โอ้ยอุ้ยเอาเอา first blood แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวดิ นี่มีใครมาล่างเลยเหรอ เอาแล้ว carry ข้าง carry carry ฝั่งหนูไม่มาหรอ ยังไงก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้จะอยู่ทันไหม
Turn the heat up.
โอ้ไปไปก็ได้ โอ้ย อะไรนี่ข้างบนไอ้ตรงกลางอะไรกันนี่โอ้โอ้โอ้
An ally has been defeated.
แก๊กฉันไปซะแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย อื้อ
Line 'em up.
ยิงป้อมหน่อยอื้อ ไม่รู้ว่ายิงเอาปืนยิงป้อมธรรมดาพอ เออเอ้ย สิเอาเข้ามาสิเออเอาเอาเอาเชื่อจะเข้ามา เฮ้ยเอาอะไรเดีย เออ ออกอะไรเดีย <laughs> ออกตีไวแล้วกัน เล่นเล่นไม่รู้ส่วนใหญ่ carry เล่นตีไวไม่กล้าที่เขาแนะนำมันจะเป็นเวลเลสสาย damage อะ เราเล่น damage ไม่รอดอะ
Burn, baby, burn.
เรารู้สึกว่าเราถนัดเล่นในนี่ดีกว่าสายตีเร็วโอ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยโอ้ยเมื่อกี้นะแก๊กถ้าแก๊กดึงได้สวยเลยนะ
Double kill.
เสียดายจังเอาไม่ไม่ไม่ คึบคึบ โอเค เออเอาสิโอเมนโอ้ยอืมเสียดายเสียดายไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ คึบคึบ คึบคึบคึบนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ฮึบ
This is going to be hot, hot, hot.
ฮึบ นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเมนจะมาแย่งเหรอเดี๋ยวเราขอขอจัดการนกก่อนได้ปะ
An ally has been defeated.
เยี่ยมโอเคโอเมนแย่งไม่ได้ <laughs> คิดจะแย่งนกฉันเหรอนี่เอา ultimate โอ้ย ultimate เป็นเรียกอะไรดอกไม้ไฟมังกรเนี่ยโคตรเท่ ใช้ได้อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอกาสโอกาส เฮ้ย
You have defeated an enemy.
เยี่ยม สุด ผู้ ได้สักทีได้คิวด้วยเอ้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ย แก๊กดึงแก๊กเหรอ แก๊กบวกแก๊กเป็นแก๊กแก๊กแก๊กนี่เหรอ โอ้ยใจเย็นๆนะ
I need backup.
เฮ้ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย
An enemy has been defeated.
นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบโอ้ยดีนะมีเท้าโอ้ยอ้าว รอดแรกก็รอดรอบสองคือไม่รอดแล้ว จริงๆไม่ไหวจริงๆ ฮึบฮึบ โอ้โหวีล่าดักป่าแฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยวีล่าวีล่าไปนู่นละเอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย นี่ก่อนแล้วกันนี่เนี่ยนี่เนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้ยโอเมน จะปล่อยป้อมล่างใช่ไหมจะปล่อยป้อมล่างกันใช่ไหม เอลสูเอลสูเอลสูเอลคือเป็นเอลสูทำอะไรก็ได้เหรอฮะอุ้ย ไม่ตาย โอ้ยเล่นยากจัง เอ้ยนี่เนี่ย โอ้ย โอ้ย เกือบแล้ว โอ้ย โอ้ย เจ็บเลย เจ็บ โอ้โห โอ้ กลัว โอ้ย อุตส่าห์เตรียมหนีแล้วเนี่ย ถ้าเอลสูยิงมาคือแบบ ไปทางอื่นแล้ว นะ
Burn, baby, burn.
อะไรเดีย เอ่อ ยังไม่ได้ อีก สี่ร้อยสี่สิบ โอเค เอ่อ โอเค โอ้ย นึกไม่ออกจะออกอะไร ฮึบ ฮึบ นี่แหละ โอเค
This is going to be hot, hot, hot.
เฮ้ย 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 ดึงมาดิ ดึง ดึงมา เยี่ยม โอเค ไม่สนใจป้อมแล้ว ยิงก่อน เก็บคิวก่อน เออ เยี่ยม ได้คิวแล้ว เอ้ย เน็ตมันไม่ค่อยดีปะ ไม่รู้สิ น่าจะเป็นเพราะเน็ตไม่ค่อยดีแหละ เราเข้าใจ เราเข้าใจ เราเคยเป็น ช่วงนั้นก็เดินยืนทื่อเหมือนกันเราอะ <laughs> เสียดายเหมือนกันนะ
Line 'em up.
อึ๊บ เออ อะไรดี นี่กัน ขีไป ลังเลติดขีกระดูดเลือด เฮ้ย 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 อย่า อย่าแกล้งแก๊กเรานะ โอ้ย เอา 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 นี่เดียวเอง โอ้ย เสียดาย โอ้ย โอ้ย ช่าง โอ้ย ไม่น่าโลภเลย โอเค เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน <laughs> ตลกอะเมื่อกี้ โอ้ย คิดว่ากีจะคิวได้นะสองตัว โอ้ย จังหวะมันไม่ได้อะเนาะ เออ ช่างมัน โอ้ย เกือบแล้วไม่ล่ะวีล่า เออ โดนยูเอะฆ่าเหรอ ได้ยูเอะ เดี๋ยวแค่นี้ต้องชำระ
From the ashes I rise.
<laughs> ต้องชำระไหมนะ ชำระที่ไหน เดี๋ยวก่อน มั่วไปหมดแล้ว <laughs> โอ้ย เราจะไปช่วย ช่วยใครก่อน เออ เยี่ยม นี่เนี่ย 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 เออ โดนไหม เจ็บไหม โอ้ย นี่เมื่อกี้ถ้าดึงได้นะ น่าจะจบสักตัวแล้วเมื่อกี้ โอ้ย ยากยากยาก ฮึบฮึบ
I'll set the world ablaze.
เฮ้ย ออกนี่แหละ ก็ลังเลอยู่ว่าจะออกดูดเลือดก่อนดีไหม ออกนี่ก่อนก็ได้ โอ้ย เฮ้ย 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 โอเค กันป้อมไป ยาวๆ เออ เออ ได้ได้ได้ครับ รวมกลุ่มครับ รวมกลุ่ม ครับท่าน โอ้ย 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 น่ากลัวจุงเบย เอาไงดี ลงล่างก็ได้ ไปช่วยโอเมน เอ้ย ไม่ช่วยบัตเตอร์ไฟ นั่นแหละ ช่วยบัตเตอร์ไฟ แต่ก็คือลาดเขา เขาได้แล้วล่ะ เออ ให้ตามนะคอรันไม่ยุ่งละ เดี๋ยวไปลาด กลัวไปลาด <laughs> นี่เนี่ย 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 เออเออ
This is going to be hot, hot,
โอเค
hot.
เยี่ยม
Oh, I'm feeling it.
แล้วก็ออกดูดเลือด เอ๊ะ มันควรออกดูดเลือดไหนดีอะ แต่จริงชอบไอ้ที่เป็นดาบมากกว่า เพราะว่า <laughs> เพราะว่าขี้เกียจมานั่งกด โอ้ย เยี่ยม โอ้ยนี่เดียวเอง โอ้ย เสียดาย เมื่อกี้น่าจะได้สักคิวสองคิว โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดาย ไม่เป็นไร อันนี้กันเดอะบีเดียวนะ เพราะว่าแบบเออจริงไม่ค่อยอยากกดธนูเดี๋ยวเสียจังหวะมันไม่รู้จังหวะที่จะกดด้วยประเด็น
Line 'em up.
โอ๊ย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 แย่แล้วรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ย โอ้ยคิวผมจะไม่รอด
Your team has destroyed a
เฮ้ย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 นี่ก็ชอบรังแกแก๊กของเราจังเลย เยี่ยมแก๊กน่ารัก
You have defeated an
โอ้ยคนรักแก๊กเลยเอาไปสองดาว <laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยเมื่อกี้โอ้จังหวะโอเคอยู่นะ นี่นี่นี่ชอบท่านี้มากมีดอกไม้แบบปุ้ง โอเค เฮ้ยเมื่อกี้จังหวะแก๊กดีมาก
I'll set the world ablaze.
ใช้ได้เลย เดอะบีทก็ได้ละ หลังจากนี้ก็คือจะเป็นอมตะระดับหนึ่ง เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยนาคอสรังแกเพื่อนฉันเหรอ โอ้ยไม่ถึง เอ้ยโดนไหมไม่โดน
Turn the heat up.
เฮ้ยเมื่อกี้เอลสูวะเห็นร้องขนแบบแบบ เฮ้ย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 ดึงแน่เลยไม่ให้ดึงหรอก <laughs> เฮ้ยอันตรายจริงๆดีนะเกมนี้แกก็ค่อนข้าง support โอเคอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ มาสิเข้า มาสิ
Burn, baby, burn.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดอะบีดได้แล้วมา พร้อมแล้วเดอะบีดเข้ามา โอ้ย จบแล้ว
Hot, hot, hot.
เฮ้ยเหนื่อย
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวเอามาเจาะเกราะแทงนิดนึง
An ally has been defeated.
เฮ้ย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  เอามา อ่ะไปไปไปอะไรดีไปบนแล้วกัน โอเมนเนาะโอเมนเนาะโอเมนต้องเจอเรา
Line 'em
นี่เยี่ยม เวลาคิวเขาอีก เฮ้ย โอ้ยคิวมีนาคอสอยู่ตรงนี้ นาคอสไม่อยู่มั้งหนีเร็วจะตายนาคอส แต่เราเล่นนาคอสเล่นก็ไม่ค่อยรอดนะจริงๆเออเยี่ยมเยี่ยมเออให้เราลาดเขามาหลายรอบแล้ว โอ้ยโอ้ยจบเกมได้เลยไหมเนี่ยจบเกมได้เลยไหมจบเกมได้เลยไหมเนี่ย ยิงยาวๆเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ยได้ปะ โอ้ยได้ด้วย <laughs> มองไม่เห็นอะแต่ได้ด้วยฮะ ดีใจดีใจ โอ้ย ให้แก๊กดึงได้ไหมให้เดี๋ยวเรายิงป้อมรอได้ไหมโอ้ยหรือเราต้อง เลยละเออ เออเออเออโอ้ยโอ้ย เนี่ยเมื่อกี้กดยิงอัตโนมันแบบจะให้โจมตีแล้วมันก็จะลากไปตรงอื่นนะเราจะจะให้โจมตีฮีโร่ซะหน่อยโอ้ย แย่แย่หรือเราไปต้องไปตั้งปุ่มใหม่นะเราต้องไป หาก่อน เออเออเจาะเกาะ ที่จริงถ้าเป็นลาวิลก็ดีนะ ยิง หลายๆทาง
Turn the heat up.
เฮ้ย แรงอยู่นะเมื่อกี้ โอ้ย ไม่รู้ไม่โดน ถ้าโดนนี่น่าจะตายละ เฮ้ย อยู่ในนี้ปะต้องไม่อยู่ อยู่ตรงนี้ปะ
Forward!
เอ้าไม่อยู่ โอ้ย มั่วแล้ว เฮ้ย ไปบนก่อนไหม บนก็อันตรายนะ อ่ะไป ไม่มีใครเคลียร์เลย อุ้ยอุ้ยไม่น่าเลย
An ally has been defeated.
อุ้ย จะได้ไหมเนี่ย โอ้ย
Shut down!
นาคอส
Consumes us.
โอ้ย มันเวลไหนเวลสิบสามเวลสิบสองหรอ โอ้ย เวลมันต่างกันเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปต้องออกนี่ละ ไอเนี่ย ไม่ใช่ เดท เนี่ย เดสติง โอ้ย พูดแย่เมื่อกี้ เรื่องมันต่างกันเกี่ยวปะไม่รู้เหมือนกัน โอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้ย วี ล่าสงสาร โอ้ย เมื่อกี้สงสารตัวเองด้วยประเด็น โอ้ย ไม่น่าเลย ไม่น่าไปช่วยเลยนะ ปล่อย ปล่อยป้อม ปล่อยเลนไป โอ้ย เคลียร์เลย เมื่อกี้ก็เคลียร์คลิปไม่ได้ด้วยนะ โอ้ย เสียดายโอ้ย
Min Chang Horn Iri.
ทำไม
Your tower has been destroyed.
ปึ๊บ วิ่งวิ่ง วิ่ง แฮมทาโร่ ไม่ใช่ ไวโอเลต สู้ๆนะ วิ่ง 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 เฮ้ย นี่แน่ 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 เออ เออ เอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
An ally has been defeated.
เนี่ยนาคอสตัวล้วงจริงเลยนะเรา เอ้ย ไม่โดน อีเสียดาย เมื่อกี้ไม่โดน
Yeah.
เอ้ย นี่แน่ นี่แน่ เอ้ย อุ้ย เกือบคิดว่าจะโดนแย่โอ้ย อุ้ย ยูเอ เฮ้ย เรารอดได้ไง รอดทุกดอกเลยเมื่อกี้ โชคดีจังเลย อุ้ย เนี่ย โอ้ย ติดอะไรก็ไม่รู้ งง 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 ทิ้ง งง
I'll set the world ablaze.
เยี่ยม โอ้ย จะได้ไหมอะ อุ้ย อุ้ย เอ้า สวยแล้ว สวยแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Enemy ultimate!
แย่ แย่ โอ้ย แย่แล้วเกมนี้
Your tower has been destroyed.
เอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ นั่นแหละแพ้แน่เลย
An ally has been defeated.
เริ่มไปละ ทีละตัว สองตัว เอาบัตเข้าอีก
Shut down.
เอา เอา เอาเข้าไป โอ้ย แย่
Your tower has been destroyed.
เออ โอ้ย มาแล้ว อ้าว วีล่านิ่งไปแล้ว
Enemy ultimate.
เกิดโอ้สภาพแพ้แน่เลย โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์ฟอร์มมาดีมากเลยคิดว่าจะชนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
Enemy onslaught.
โอ้ย โอ้ย น่ากลัว ไปมาแล้ว
Shunizu Babauhor.
เรามาแล้ว เรามาแล้วทุกคน โอ้ย เฮ้ย เหนื่อยเลย โอ้โหเหนื่อยเลยเกมนี้ เหนื่อย เดี๋ยวรอ รอ รอแก๊กก็ได้ อย่างน้อยก็มีแทงตั้งหน่อย ให้อุ่น ใจ
This is going to be hot, hot,
เฮ้ แก๊กมีโล่ด้วย
hot.
เย้ ฮึบฮึบฮึบ เร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอเลนดอร์ จริงเอเลนดอร์ก็ตัวพลิกไฟได้อยู่นะเนี่ย
Burn.
ยิ่งเกมนี้มี carry ทั้งสองเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนาคอสเข้ามาสิ เดี๋ยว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  ถอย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 ต้องไปช่วยวีล่าต้องไปช่วยวีล่า
An enemy
ต้องไปช่วยวีล่าทุกคนต้องช่วยวีล่า ปล่อยวีล่าอย่างนี้ไม่ได้นะ
Oh, I'm feeling it.
โอ้ยยูเอ เออ ก็เป็นยูเอทำอะไรก็ได้เหรอ นี่นี่เนี่ย
An enemy has
เอามาสิ
defeated.
ป่าเราเก่ง อะไรนี่
Your tower has been destroyed.
โอ้ยโอ้ยเออนาคอสอีกแล้วจะเล็งแต่หัวเราเหรอนาคอสไม่ได้นะไม่ได้
Shut down.
เยี่ยมบัสทำดีเห็นไหมป่าเราเก่งโหอะไรไม่รู้ โอ้ยเยี่ย ปิดสกอร์ต้องเป็นเรา
Shut down.
โอ้ยเหนื่อย เออให้เอเลนดอร์ไปเฝ้าบ้านเราตามบัสแล้วกัน บัสเรามาแล้วเรามาช่วยบัสแล้ว อ้าวโดนเจ็บหัวเลย เยี่ยม โอ้ยเจ็บ <laughs> Ultimate โอ้ย นี่แหละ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 ใครได้ เดี๋ยวโอ้ยจบเลยปิดเกมเลยปิดเกมโอ้ยเอาเอานาคอนมา เยี่ยมได้คิวด้วยอือ ได้คิวด้วยอีอี โอ้ยอยากจะเข้าไปตีป้อมเหลือเกิน อย่าเอ้ยป่าเก่งจริง ก็คือบัตรเป็นป่าปะใช่ไหม ตอนนี้ใครป่านะ <laughs> จำไม่ได้แล้วช่างเถอะ โอ้ย
I'll set the world ablaze.
เออเออ เออเออ เอ๊ะเอเลนดอนนี่เลนไหนเนี่ย ก็ช่างมันเถอะ <laughs> เอาให้จบเอายังไงก็ได้ เราค่อยไปดูสกอร์ตอนหลังแล้วกันนะจะยังไงเนี่ย โอ้ยอยากปิดเกมไวๆเลย ยิ่งกลัวยิ่งยื้อยิ่งโดนพลิกไงเมื่อกี้แบบโอ้ยพลิกกันไปพลิกกันมาน่ากลัวจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัสไปนู่นแล้วตามด้วยตามด้วย เฮ้ย เฮ้ย เออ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  เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ต้องลาดลาดต้องลาดต้องลาดต้องลาด เยี่ยมลาดได้แล้ว <laughs> ไวโอเลตนักลาดรู้จักเปล่า เฮ้ยเอาเฮ้ยเยี่ยมจัดต้องจัดหนักจัดเต็มไป
Line 'em up.
ตัวต่อไปต่อไปตัวไหนมา อ่ะโอ้ย เยี่ยมตัวต่อไป ยู เอ ไหมดึงให้หน่อย โอ้ยยูเอะมันรักษาระยะเก่งอะ จริงยูเอะก็เป็นตัวที่เล่นง่ายนะรักษาระยะโอเคอยู่ เออเอาไงดี จะดันป้อมบนก็ไม่ได้ มินเนี่ยนยังไม่มา เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยจุงเบย <laughs> ไม่ไม่อะไร ไม่ได้อ่านอะเกิดอะไรขึ้น <laughs> โอ้ยโอ้ย แง่
Burn, baby, burn.
นี่เนี่ย เยี่ยมวีล่าลาดดี โอเคโอเค นี่นี่กดกดยิงป้อมนะกดยิงป้อมกดยิงป้อมโอ้ย นาคอสอีกแล้ว นาคอสแกอีกแล้ว นี่แกอีกแล้วนี่ตีป้อมกดตีป้อมกดตีป้อม ไปอ่ะโอ้โอ้ยกดตีป้อมเอ้าอ๋อโดนแก โอ้ยตีป้อมดิอีกนิดเดียวเองตีป้อมเหอะดาร์กตีเหอะเยี่ยม สุดยอดครับ ไม่เสียแรงที่ไปลาดมาได้ โอ้ยตื่นเต้นชะมัดเลยคิดว่าจะแพ้ซะแล้วเมื่อกี้มันเหมือนจะแพ้เลยตอนแรกอะ <laughs> โอเคครับเราดูสกอร์กันนะเป็นยังไงสำหรับเกมนี้ เออ วีล่าได้เหรอ เอ็ม วี พี เดี๋ยวต้องมาดูสกอร์แล้ว เดี๋ยวดูที่สกอร์เป็นยังไง เอาไปคนละหนึ่งไลค์นะครับ ทุกคนเก่งมากเลยครับ <laughs> ความชำนาญฮีโร่เป็นโลกเขียวนะไม่ค่อยได้เล่นเลย <laughs> ได้ เก้าจุดสี่ อ๋อลองจากวีล่า วีล่ามันร่วมมือ สิบสาม เนาะก็โอเคล่ะสำหรับเกมนี้โอ้คิดว่าจะแพ้ซะแล้วเมื่อกี้โดนพลิก โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดูรายละเอียดสิ โอ้เข้าไฟสูงพอๆกันเลยเนาะวีล่ากับเรา สิบเจ็ด ครั้งความความเสียหายวีล่ามากกว่า โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าด้วยนะเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนใช้เพียงเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย